วันนี้เราจะมาทำเมี่ยงหมูกันนะคะ
พริกขี้หนูแดง มะนาว กระเทียม ถั่วตัด น้ำปลา น้ำตาล ชูรส หมูสามชั้น
ผักชีฝอย ผักชีใบยาว
ผักกาดขาว ผักกาดหอม
ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกตำให้ละเอียด ใส่ถั่วตัดลงไป ตำแค่พอหยาบพอนะคะ ปรุงรสด้วยชูรสนะคะ มะนาวบีบ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลา หลังจากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ